เห็ดละโงกไข่เหลืองจ้ะ พ้อแล้วจ้ะ ขึ้นมากำลังพ้อเนาะค่ะ เห็ดละโงกไข่ขาว เห็ดแดงใหญ่ค่ะ โอ้ ขาเพิ่นเหนียวเหนียว ฝนบ่ตกใส่หน้าเพิ่นแตกค่ะ หน้าเพิ่นสิแตกไป เห็ดละโงกค่ะ ดอกเพิ่นแหมเนาะ มันเริ่มเหี่ยวแล้ว สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พบพ้อกับสาวอามบ่าวตาลคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาหาเห็ดคือเก่าล่ะค่ะ เลาะป่าหาเห็ดเนาะค่ะ มาหมายใหม่ละจ้ะ ก็พ้อเห็ดเผิ้งซาทองล่ะค่ะ สวยงามเลยค่ะ สาวอามก็ได้เห็ดแดงกับเห็ดตะไคร้มาเด้อค่ะ มันๆ ตาไปก่อนค่ะ ไปลุ้นกับสาวอามบ่าวตาลเด้อค่ะ
แข็งอยู่ครับ ดอกนี้
เห็ดละโงกไข่เหลืองจ้ะ พ้อแล้วจ้ะ ขึ้นมากำลังพ้อเนาะค่ะ เห็ดละโงกไข่ขาว
อยากห่างเนี่ยนะครับ เห็ดละโงก
ฝนบ่ตกแล้วเนาะ ฝนก็บ่ค่อยตกแล้วค่ะ เริ่มห่างแล้วล่ะค่ะ เห็ดส่วนมากสิเป็นเห็ดแดงใหญ่เนาะค่ะ ออกอยู่ ส่วนมากสิเป็นเห็ดแดงใหญ่เนาะค่ะ แดงใหญ่จะหลาย เห็ดละโงกไข่ขาวจ้ะ อ๋อ พี่น้อง ที่อยู่ข้างเทิงกันเนาะค่ะ ต่อกับบางกีเด้อค่ะ เคลียร์เพิ่นก็เลยมาพ้อ
ใบไม้ปกอยู่
ใบไม้ปกอยู่เนาะ บ่ค่อยเห็น ไข่เนาะ เห็ดละโงกไข่ขาวจ้ะ
สั้นครับ เห็ดละโงกครับ สีคือจั่งสิวายล่ะ สีเห็ด
เห็ดละโงกไข่ขาวค่ะ พ้อห่างๆ เนาะจ้ะ พุ้นเด้อ พ้อกับสาวอำตอนช่วงฝนตกพุ้นเด้อค่ะ มาที่นี่ เห็ดมันเริ่มวายแล้วค่ะ เห็ดก็สิเริ่มบ่มีแล้วเนาะค่ะเนาะ
แล้งคักแล้วครับ
เริ่มวายคักแล้ว โดนอยู่แล้วค่ะ กว่าสิได้พ้อสาวอำกับบ่าวตาลใหม่เนาะค่ะ โอ้ย เบิ่งนี่ค่ะ เห็ดละโงก โงกเริ่มวายแล้วค่ะ เห็ดเริ่มวายแล้ว เริ่มสิบ่พ้อเห็ดแล้วค่ะ เห็ดละโงกขาวเนาะ สั้นมาก ห่างๆ ค่ะ กว่าสิพ้อเทื่อนึงเนาะค่ะ อย่าง เห็ดเผิ้งตับเต่าค่ะ อาด
ท่านน่ะเฒ่าอยู่ตัว
ดอกบักใหญ่เนาะ บ่าวตันเนาะ พุ้นน่ะ
ปาด
ดอกหนึ่ง เห็ดละโงกไข่ขาวจ้ะ เห็ดแดงใหญ่ค่ะ โอ้ ขาเพิ่นเหนียวเหนียว ฝนบ่ตกใส่หน้าเพิ่นแตกค่ะ หน้าเพิ่นสิแตกไป อีกดอกหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เห็ดเผิ้งสาดดอกหนึ่งค่ะ เห็ดละโงกค่ะ ดอกเพิ่นแหมเนาะ มันเริ่มเหี่ยวแล้ว อยู่ใกล้กันนะคะ นี่ อันนี้สาวอามบ่กินเด้อค่ะ แต่ว่าบ้านบางคนเขาว่าเอิ้นเห็ดว่าเห็ดขี้เถ้าเด้อค่ะ สาวอามบ่กิน เอาเห็ดเผิ้งดีกว่า เอาเห็ดเผิ้งดีกว่าค่ะ สาวอามบ่เคยกินจ้ะ เห็ดเผิ้งคำนะคะ
เห็ดแดงใหญ่
เห็ดเผิ้งขาใหญ่จ้ะ ฝนบ่ตกใส่ดอกเพิ่นเริ่ม อันนี้แล้วเนาะค่ะเนาะ เริ่มบ่งามเลยจ้ะ ขาก็เน่าค่ะ ต้องตัดออกหลายๆ ค่ะ ดอกเพิ่นน่ะ เห็ดตะไคร้ค่ะ
หอมครับ
หอมคักเนาะ จีหนึ่งค่ะ ข้างเทิง ขาก็เริ่มเน่าแล้วค่ะ เห็ดตะไคร้ก็ได้ พี่ อ้อมมาพี้เลยดิ เดี๋ยวจะเอามาทิ้งอีกกันดิ มันอ้อมเลยค่ะ เห็ดตะไคร้นี่นะ อ้อมโพน อ้อมโพนปวกค่ะ จีงามๆ เลยค่ะ เห็ดแดงใหญ่จ้ะ จีพอดีคำ พอดีคำเลยค่ะ เห็ดแดงใหญ่ค่ะ เริ่มแตกแล้วค่ะ หน้าเพิ่น ฝนบ่ตกใส่แล้วจ้ะ หน้าสิแตก หน้าบ่งามแล้วค่ะ หน้าเริ่มแตกแล้วค่ะ เห็ดแดงจ้ะ เห็ดไข่นกจ้ะ สามเอิ้นเห็ดไข่นกเด้อจ้ะ เห็ดผึ้งชาทองดอกหนึ่งค่ะ เห็นบ่ โอ้ย เห็ดอันนี้ตัวค่ะ เห็ดผึ้งน้ำอ้อย เอฟซีเพิ่นว่าเห็ดผึ้งน้ำอ้อยเนาะค่ะ เห็ดตะไคร้เด้อค่ะ จีงามๆ อยู่จ้ะ เห็ดตะไคร้ ตามขออนุญาตตัดขาก่อน ทางผุ้นแม่นอยู่บ่ค่ะ เบิ่งกับตาเด้อค่ะ ว่ามีแม่นเห็ดตะไคร้บ่เด้อจ้ะ มาจ้ะ มาตาม เห็ดเผิ้งพร้อม นี่ เป็นหมู่เลย เห็ดเผิ้งเขาเด้อค่ะ เดี๋ยวเอาเก็บเห็ดเผิ้งกันเนาะ เอาเก็บเห็ด โอ้ย อันนี้ก็เป็นเห็ดตะไคร้ค่ะ พุ้นเห็ดเผิ้งอีกค่ะ เห็ดเผิ้งนี่แกงแซ่บเด้อค่ะ หวาน ฝั่งเห็ดผึ้งกันเนาะค่ะ พุ่นนั่นพุ่นเห็ดอิหยังก็เห็ดกอเขา เห็ดเขา เห็ดเขาเด้อค่ะ เห็ดติดไปทั่วนี่นะคะ อ๋อ คือน้อยๆ ค่ะ ฝนบ่ตกใส่เพิ่นนะคะ ดอกเริ่มดอกน้อยดอกบาง ถือว่าการเอาเห็ดกอเขาไปค่ะ นั่นค่ะ เห็ดเขา โอ้ บ่แม่นค่ะ สีคือกันเนาะค่ะ ที่เอาเห็ดถ่านค่ะ อันนี้เห็ดถ่านเลือดเด้อค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ เห็ดตะไคร้ค่ะ เริ่มเฒ่าแล้วเนาะ บ่าวตาลเนาะ เริ่มโรยละ
เฒ่าแล้ว แต่ว่าก็นี่ก็หอมดีอยู่ครับ
เอาไปป่นเนาะ เอาไปป่นไปปิ้งตำเด้อค่ะ เสียดายขาเพิ่นเนาะ จีน้อยโพดเนาะ จีน้อยหลายๆ ค่ะ ยังขึ้นไปพุ่นนะคะ
จีน้อย
ไปผัดกะแซ่บเด้อค่ะ อันนี้มันเน่าบ่บ่าวตาล หอมเด้อค่ะ หอมหอม ดอกเพิ่นเริ่มเปื่อยเริ่มนี่แล้วค่ะ นี่เด้อบ่าวตาล จีไหม โอ้ย ผัดกะแซ่บเด้อค่ะ ผัดใส่หมูเนาะ เห็ดแดงใหญ่ค่ะ หมู่นี่ก็สิเต็มตาสาวอามพอดีเด้อค่ะ เป็นหมู่เลยจ้ะ เก็บไปนำกันนะจ๊ะ
จีน้อยๆ ขึ้น
จีน้อยๆ เนาะ เพราะว่าเห็ดสิวายก็จักเป็นจั่งใดบุค่ะ จีน้อยก็มีอยู่ จีน้อยก็มีหลายอยู่ จีน้อยก็มีอยู่ค่ะ ค่อยเก็บไปนำกันเด้อจ้ะ กำลังเป็นจีเนาะ บ่าวตันเนาะ จีน้อยก็หลายค่ะ ซุมเฒ่าก็เฒ่าไปค่ะ โอ้ กำลังเป็นจีเนาะ เป็นจี เป็นจี หน้าก็แตกค่ะ หน้าเพิ่นก็สิแตก เห็นบ่าวตันอยู่ตะลุ่มพู้น เห็ดแดงใหญ่ เห็ดแดงใหญ่แม่น มีอีกบ่ สาวอามบ่ทันได้เคลียร์เด้อค่ะ บ่าวตัน เป็นเสียงอยู่บ่ เป็นเสียงแม่นค่ะ เพราะว่าหน้าเพิ่นแตกเนาะ เป็นจีเด้อค่ะ เพิ่นสิเป็นทางขึ้นเข้าไป
อันนี้สิได้บ่นี่
โอ้ บ่าวตันบ่ได้ดอกอะ สาวอามว่า เบิ่งดอกนี้ก่อน ดอกนี้ได้อยู่ หมู่หนึ่งค่ะ จ้า นี่เป็นผลงานของเฮาเนาะค่ะ เป็นผลงานของสาวอามกับบ่าวตาลเนาะค่ะ ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดตะไคร้เนาะค่ะ กับเห็ดแดงใหญ่นี่แหละค่ะ เห็ดผึ้งก็ได้บ่หลาย เห็ดละโงกก็บ่ค่อยได้ค่ะ ห่างๆ แล้วค่ะ คลิปนี้สาวอามก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสาวอามบ้านนาแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปดีๆ ต่อไปเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้สาวอามก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนค่ะ พ้อกันคลิปใหม่เด้อค่ะ เดี๋ยวสิพ้อกันห่างๆ จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ เห็ดก็บ่ค่อยออกแล้วค่ะ พุ้นละฝนตกหน้าใหม่พุ้นละค่ะ ค่อยสิได้ขึ้นมาหาดอยหาป่า เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะค่ะ คลิปนี้สาวอามก็สิลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ